สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ ดีลของมาเตโอโควาซิชใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว รวมไปถึงมาอัปเดตนะฮะผลงานแข้งเรือใบสีฟ้าในทีมชาติกันอีกทั้งเรื่องของคำพูดจากท่านประธานสโมสรคันดุลอมุลบารักวันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับในคลิปนะมาฝากเช่นเดียวกัน แล้วก็อัปเดตซื้อขายขาเข้าขาออกดีลอื่นๆ วันนี้ก็มีติดตามเช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันในคลิปคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับ อยากจะลงสินค้าโฆษณาต่างๆก็ติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องของ Supporter Membership มี สอง ระดับนะครับ แปดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นฟีเจอร์ Super Thanks Super Chat ก็เปิดแล้วเรียบร้อยผมขอบคุณล่วงหน้าเอาไว้เลยนะครับผมมา เริ่มข่าวสารประจำวันนี้กัน นะฮะผมขอเริ่มที่ เรื่องของอัปเดตผลงานแข้งเรือใบสีฟ้าในทีมชาติก่อนก็แล้วกัน ครับ เริ่มที่ทีมชาติอังกฤษนะฮะเมื่อคืนนี้ก็มี เรียกว่าทำ เรียกว่าทำการแข่งขันนะฮะในศึกยูโรรอบคัดเลือกนะครับเจอกับทางทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียนะครับแล้วก็เป็นทางทีมชาติอังกฤษนั้นเอาชนะไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์แบบถล่มทลาย นะโดยในเกมนี้เนี่ย ปีกตัวจี๊ดนะครับจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างบูกาโยซาก้านี่ทำแฮตทริกได้ด้วย นะครับแล้วก็ถ้าถามถึง แข้งเรือใบสีฟ้าที่ลงสนาม นะครับคนที่ออกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็จะมีทางจอห์นสโตนมีคายวอลเกอร์ นะครับเป็นสองคนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็ทั้งสองคนเล่นครบเก้าสิบนาทีด้วย นะฮะส่วน คนอื่นๆนะในแข้งเรือใบสีฟ้าก็จะมีคาวินฟิลลิปมีแจ็คกริลิชนะครับแล้วก็มีทางฟิลโฟเดนนะครับลงเล่น คนละนิดคนละหน่อยนะครับ อย่างทางคายวอลเกอร์เอ้ยอย่างคาวินฟิลิปขออภัยครับคาวินฟิลิปเนี่ยลงเล่น สามสิบเอ็ด นาทีนะครับทำได้ หนึ่ง ประตูด้วยนะครับคายวอลเกอร์นี่มีหนึ่ง แอสซิสต์นะครับแล้วก็แจ็คกิลิตนะครับบังแจ็คของเราก็ลงเล่นไป สามสิบสอง นาทีฟิลโฟเดนลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นาที ก็เรียกว่าเหมือนเปลี่ยนไปพร้อมๆกันอะนะใกล้ๆกันเลยนะคาวินฟิลิปแจ็คกิลิตฟิลโฟเดนแบบนี้นะฮะแล้วก็ช่วยอังกฤษให้ชนะนอร์ทมาซิโดเนียไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ นะครับนะฮะคาวินฟิลิปก็ยิงเรียกว่าบอลมันกระดอนมาเข้าทาง ยิงแปรนิ่มๆเข้าประตูไป นะ แล้วก็คายวอลเกอร์อย่างที่บอกฮะมีแอสซิสต์ด้วยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับจ่ายให้ทางบุกโยซากายิง นี่ก็เป็นทางฟิลโฟเดนแจ็คกริลิชนะครับแต่ไอคนขวานี่ เอ๊ะอยากเข้าเฟรมด้วยตลอดนะเออหรือว่าจะย้ายมาเลยไหมล่ะ นะ เดแคลนไรซ์นะครับอืม นี่ก็เป็นชมหน้าแฮตทริกฮีโร่นะครับบุกโยซาก้านะเมื่อเมื่อคืนนี้โอ้โห ผมดูไฮไลท์นะต้องยอมรับว่าดูไฮไลท์ไม่ได้ตื่นมาดู โอ้โหดจริงๆนะลูกยิงแต่ละลูกนี่แบบ เด็ดขาดเฉียบคม นะคือโอ้โหมัน ฟอร์มสุดยอดจริงๆสำหรับ การทำแฮตทริกได้เมื่อคืนของบุกโยซาก้า นะครับผมไปกันที่ทีมชาติต่อไปนะฮะก็เป็นทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของทางพี่มนูมานูเอลอาคันจีนะครับก็ลงทำศึกยูโรรอบคัดเลือกเช่นเดียวกันเจอกับทางโรมาเนีย ก็เก็บผลเสมอได้นะครับสองประตูต่อสองโดยมานูเอลอาคันจีก็ ลงสนามนะครับเป็นตัวจริงแล้วก็เล่นครบเก้าสิบนาทีเต็ม นะฮะ ก็เอาซะเหงื่อโชกเลย นะแต่ก็แบ่งแต้มกันไปสองประตูต่อสองทีมชาติสุดท้ายนะครับเป็นเกม Friendly Match นะครับของทางอาร์เจนตินา นะไปเล่นที่อินโดนีเซียเลย นะครับแล้วก็เป็นทางอาร์เจนตินาที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์หนึ่งเดียวของเรานะครับก็คือฮูเรียนอัลวาเรสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับลงเล่นไปแปดสิบห้านาทีนะไม่สามารถทำประตูได้แต่ว่ามีใบเหลือง <laughs> มีใบเหลืองติดมาด้วยนะสำหรับฮูเรียนอัลวาเรส นะนี่ก็เป็นโฉมหน้า นะครับของ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอาร์เจนตินาเมื่อคืนที่เจอกับอินโดนีเซีย นะฮะนี่เป็นภาพไอ้แมงมุมของเรา นี่ นี่มีโอกาสได้สับกงสับกายนะแต่ก็ไม่มีไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะสำหรับฮูเรียนอัลวาเรสนะนี่เป็นผลงานแข้งเรือใบในทีมชาตินะที่เอามาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับสามชาติเนาะ ทีนี้ไปกันที่เรื่องของบทสัมภาษณ์เนาะเป็นคลิปที่โดนปล่อยออกมาจากทาง Official สโมสรเกี่ยวกับคำพูดของทางคันดูนอัมบุลบารักนะครับประธานสโมสรของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งบทสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนนะครับที่ผมหยิบยกเอามาพูด แล้วก็เป็นทางเพจพิชุแมนซินะครับที่แปลเอาไว้นะครับก็ให้เครดิตไปทางเพจพิชุด้วยนะครับเขาแปลเอาไว้ประมาณสามเรื่องนะครับที่คันดูน พูดนะแล้วก็เขาหยิบยกออกมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความ กับพรีเมียร์ลีกนะครับเรื่องของดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็เรื่องของอิลคายกุนโดกัน ไปกันที่เรื่องแรกนะครับคดี กับทางพรีเมียร์ลีก คันดูนบอกว่าเรื่องนี้เป็นการดำเนินการที่ต้องใช้เวลาและเมื่อเราเสร็จสิ้นกระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดเราจะคุยกันอีกครั้งผมจะให้ความเห็นที่ตรงไปตรงมา ของผมกับทุกคนผมสัญญาจริงๆแล้วผมมีความคิดเห็นและมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมาก แต่น่าเสียดายที่วันนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้มาก นะครับก็อย่างที่บอกมันต้องร้อยกว่ากระทงเพราะฉะนั้น มันก็คงต้องใช้เวลานานและก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรมากได้ในในในส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องให้เวลาไป ทีนี้เรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์นะดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์คันดูนก็พูดถึงเอาไว้เหมือนกัน เขาบอกว่าตอนที่ฮาแลนด์ย้ายมาที่ซิตี้เนี่ยนะครับ ก็ เหมือนฮาแลนด์ได้ให้คำมั่นเอาไว้ว่าเขาเนี่ยจะพาแมนซิตี้คว้าแชมป์ ยู ซี แอล นะครับ มาให้ได้แล้วก็เขาเนี่ยบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนซิตี้ แล้วก็เราต้องทำให้ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาทำได้จริงๆแล้วก็พิสูจน์ถึงความยอดเยี่ยมของนักเตะคนนี้จริงๆ และเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะมีจุดหมายอะไรต่อไปผมอยากจะบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเขาเท่านั้นและความน่ากลัวมันก็อยู่ตรงนี้แหละเพราะว่านี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฮาแลนด์เท่านั้น นะก็เหมือน เหมือนแบบเอ้ยลองคิดภาพฉากต่อไปอะไรแบบเนี้ยเออนี่มันแค่จุดเริ่มต้นนะยังทำได้ขนาดนี้มาซีซั่นแรกพาพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์แล้วก็โอ้โหยิงไปห้าสิบสองประตูในทุกรายการแล้วคิดต่อปีต่อไปจะเป็นอย่างไรปรับตรงปรับตัวอะไรได้แล้วอันนี้ไม่รู้ปรับตัวหรือยังนะไอ้ห้าสิบสองประตูเนี่ย <laughs> นะฮะอ่ะประเด็นสุดท้ายนะครับที่ทางเพจพี่ชุเขาแปลเอาไว้ ก็จะเป็นเรื่องของอิลคายกุนโดกัน อ่าก็คันดุลบอกว่า อิลคายเนี่ยเขาจะเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดไปเขาเป็นกัปตันเป็นตัวแทนของสโมสรนี้ในแง่ของการทำงานหนักความมุ่งมั่นความอ่อนน้อมถ่อมตนและเมื่อคุณต้องการสิ่งนี้ในเกมใหญ่ๆเขาจะอยู่ที่นั่นเสมอผมหวังว่าจะมีบทต่อไปสำหรับตำนานนี้เห็นได้ชัดว่าอิลคายต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตของเขาแต่ท้ายสุดแล้วเราจะเข้าใจทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์เราต้องเคารพผู้เล่น ของเราและความปรารถนาของพวกเขาเสมอก็เรียกว่า ยกย่องแหละนะยกย่องอิลคายเป็นตำนานของซิตี้ตลอดกาลอยู่แล้ว แต่เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยคันดุลก็บอกว่าทางสโมสรเองก็จะเคารพ การตัดสินใจของผู้เล่นเหมือนกัน ไม่ว่าเขาจะเลือกต่อสัญญาเพิ่มหรือเขาจะย้ายออกไป นะครับนี่เป็น สามเรื่องสามราวนะครับที่ทางเพจพิชุแปลเอาไว้เป็นคำพูดของคันดูลอมลบารักในคลิปที่ทางสโมสรปล่อยมาเป็นคลิปแรกจากสองคลิปนะครับใครที่อยากฟังเต็มๆก็ไปหาฟังได้ใน YouTube นะครับใน Official ของสโมสรเลย นะฮะ ทีนี้มาเข้าสู่ข่าวตลาดซื้อขายกันบ้าง เหมือนเดิมนะครับมีขาเข้าและขาออกก็รวบรวมมาจากสื่ออย่าง City Extra นะครับ ที่เป็นสื่อแบบค่อนข้างจะเป็นสาย City จ๋าๆนะฮะในทาง Twitter นะครับเขาก็รวบรวมดีลต่างๆเอามาให้ทั้งขาเข้าและขาออกนะฮะ เริ่มกันที่ขาเข้า ดีลของมัตเตโอโควาซิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน ก็เขาบอกว่าดีลของโควาซิชกับซิตี้ตอนนี้ดูเหมือนเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วที่จะเสร็จสิ้นการพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปนะครับในรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายโดยมีช่องว่างในการประเมินราคาอยู่แค่ไม่กี่ล้านเท่านั้นซิตี้เหมือนจะยื่นค่าตัวที่มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรในครั้งแรกนะครับแปลเป็นเงิน ตีเป็นเงินปอนด์ก็ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับขณะที่เชลซีต้องการอย่างน้อย สามสิบ ล้านยูโรหรือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่โคตรสวย นะครับ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยโอ้โหสวยจัดๆนะครับตอนแรกคิดว่าจะไป สามสิบ สามสิบห้า ใช่ไหมโอ้โหถ้าได้ ยี่สิบห้า นี่แจ๋วเลยนะครับเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะหรือ personal terms นะครับตอนนี้เนี่ย โรมาโน่บอกว่าตกลงกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือแค่เรื่องค่าตัวเท่านั้นแล้วก็ห่างกันอยู่แค่ไม่กี่ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นไม่น่าพลาดไม่น่าพลิกไปทางใดและสำหรับดีลมาเตโอโควาซิชน่าจะรอแค่จบเรื่องของทีมชาติเนี่ยก็น่าจะมีการปิดดีลกันอย่างเป็นทางการนะรอแค่เวลาเท่านั้นอืมสำหรับมาเตโอโควาซิชนะฮะทีนี้ มีอีกคนนึงนะครับที่มันไม่ได้เป็นข่าวซะแบบ ทีเดียวหรอกแต่ว่าเป็นเชิงมาจากบทสัมภาษณ์ของเป๊ปด้วยนะครับโดยเป๊ปเนี่ยเหมือนเขาได้ไปตีกอล์ฟนะครับที่สเปนในกิโรนานั่นแหละ นะครับแล้วก็โดนสื่อในสเปนถาม นะครับแล้วก็ทางโรมาโนเองเขาก็หยิบยกคำพูดของเป๊ปมานะครับถึงนักเตะหนึ่งคนนั่นก็คือ คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับที่มีก่อนหน้านี้เหมือนมีกระแสข่าวลือเหมือนกันว่าเอ้ย จะย้ายมาซิตี้หรือซิตี้สนใจอะไรแบบเนี้ย นะฮะเป๊ปเองก็ได้ตอบสื่อเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่แมนซิตี้จะเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้เหมือนกันนะครับเป๊ปบอกว่าเราจะไม่เซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้ เขาจะไม่ได้ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกคนทุกคนรู้ว่าเขาต้องการจะไปที่ไหน นะก็อาจจะหมายถึง ชุดขาวๆหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นเป๊ปตอบเอง ชัดเจนมากๆนะครับว่าไม่เซ็นเอ็มบัปเป้แน่นอนนะครับ ดับเทียนข่าวลือไปได้เลยว่าซิตี้จะเอาเอ็มบัปเป้นะครับ คือไงอ่ะจะเอาเอ็มบัปเป้มาเล่นกับฮาแลนด์โดยที่มีเดบรอยน์อย่างเงี้ยโอ้โหตาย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 นะครับ ไม่ต้องมีใครเล่นด้วยกันแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยากจะเล่นกับเราแล้วนะ ปกติเนี่ยแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครเล่นกับเราแล้ว ถ้ามีเอ็มบัปเป้มีฮาแลนด์เดบรอยน์อยู่ในทีมเดียวกันนะโอ้โห อวสานโลกฟุตบอลแล้ว <laughs> หยอกหยอกนะ แต่คือถ้ามันอยู่ด้วยกันจริงๆมันก็น่ากลัวเกินไป นะครับ ไปกันที่ดีลขาออกกันบ้างนะ ขาเข้าก็มีประมาณนี้ที่มีมาอัปเดตนะครับ ดีลขาออกก็เริ่มที่นี่เลยพี่อ้อยของผมคายวอลเกอร์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นข่าวอย่างต่อเนื่องกับทางบาเยิร์นมิวนิก รายงานล่าสุดจากฟลอเรนแพทเทนเบิร์กนะครับ ก็เป็น เป็นผู้สื่อข่าวสายเยอรมัน นะครับ ก็รายงาน บอกว่าการเจรจาครั้งแรกระหว่างบาเยิร์นมิวนิกและแมนซิตี้ได้หารือเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวที่มีมูลค่าราวๆ ยี่สิบ ล้านยูโรถึง สามสิบ ล้านยูโรสำหรับคายวอลเกอร์ บาเยิร์นต้องการบรรลุข้อตกลงสำหรับวอลเกอร์ในเร็วๆนี้ และกำลังดำเนินการข้อตกลงทางวาจาทั้งหมดกับซิตี้ในตอนนี้นะครับ นี่เป็นการรายงานมาจากสายข่าวเยอรมันอย่างฟลอเรนแพทเทนเบิร์ก แต่วอลเกอร์เองเนี่ยนะครับก็มีข่าวที่ผู้สื่อข่าวรายงานเกี่ยวกับทิศทางของการอยู่กับแมนซิตี้ต่อเหมือนกันแบบเรื่องของการต่อสัญญานะ ก็ คนแรกเป็นทางร็อบดอร์เซตนะครับของ Sky Sport เขาบอกว่าแมนซิตี้ไม่มีความต้องการที่จะขายคายวอลเกอร์นะในช่วงซัมเมอร์นี้ รวมไปถึงทางร็อบดอร์เซตเนี่ยยังได้รายงานด้วยว่าคายวอลเกอร์นั้นต้องการอยู่กับแมนซิตี้ต่อไป และต้องการเซ็นสัญญาขยายออกไปหากที่หากเป็นไปได้นะ หากมันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็อยากจะอยู่กับแมนซิตี้มากกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าแมนซิตี้และคายวอลเกอร์กำลังเจรจาเรื่องขยายสัญญากันอยู่ แหล่งข่าวเชื่อว่าสิ่งนี้ยังคงเป็นไปได้ แม้จะได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกก็ตาม ก็คือบาเยิร์นเนี่ยคุยจริงๆอ่ะอาจจะมีการคุยจริงๆสนใจจริงๆ แต่ทางฝั่งซิตี้ก็ไม่อยากขายแล้วก็กำลังเจรจาเพื่อยื้ออยู่เหมือนกัน ไซมอนโจนส์จาก Daily Mail นะครับก็รายงานบอกว่าวอลเกอร์ ต้องการและก็มีความกระสันที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป และได้เปิดการเจรจาเกี่ยวกับการขยายสัญญาแล้วด้วยนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังคุยเรื่องค่าตัวกับซิตี้นะครับอยู่ที่ สิบห้า ล้านปอนด์แต่ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีต้องการต่อสัญญากับซิตี้ต่อไป นะฮะก็ต้องรอดูว่าจะลงเอยเช่นไรสำหรับวอลเกอร์นะจะไป หรือจะอยู่ ก็ คล้ายๆกับใครหลายๆคน อืม นักเตะซิตี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพี่แบร์ ไม่ว่าจะเป็นกัปตัน นะ พูดถึงกัปตันแล้วไปข่าวกัปตันเลยนะครับ สำหรับอิลคายกุนโดกัน ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์มากกว่า เชิงบทสัมภาษณ์ของทั้งเป๊ป แล้วก็ทั้งตัวนักเตะเองล่าสุดนะ ก็เป๊ปเนี่ยได้พูดให้สัมภาษณ์ถึงกุนโดกันนะ บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทราบดีว่าบาร์เซโลนานั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอิลคายกุนโดกัน แต่เราก็สนใจที่จะรั้งเขาไว้กับสโมสรเช่นเดียวกัน ผมหวังว่าเขาจะอยู่กับเราต่อไป หากบาร์ซ่าประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเขาแน่นอนว่าเขาจะได้นักเตะที่ยอดเยี่ยมและมหัศจรรย์ไปร่วมทีมอีกคน ส่วนฝั่งของนักเตะอย่างอิลคายกุนโดกันพูดถึงสถานการณ์ของตนเองล่าสุดนะครับ บอกว่า ตัวเขาเองยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆ ผมยังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจในอนาคตของผม มีการติดต่อกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่มันไม่ได้ใกล้เคียงเลย เนื่องจากการกลับไปบุนเดสลีกาไม่ใช่ส่วนหนึ่งในแผนการของผมนะครับ นี่เป็นเจ้าตัวพูดเองนะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ยังไม่ได้เลือกเหมือนกัน นะว่าจะไปหรือจะอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำได้แค่รอนะครับ แฟนซิตี้ก็ทำได้แค่รอเท่านั้น อืม ทิศทางในเรื่องของการต่อสัญญากับทีมเนี่ยของอิลคายกุนโดกันก็มีสื่อจากสเปนอย่างอาร์สรายงานเหมือนกัน นะครับ เป็นทางคาบี้มิเกลนะนักข่าว รายงานบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแมนซิตี้พยายามผลักดันอย่างหนักเพื่อให้การต่อสัญญากับอิลคายกุนโดกันนั้นเสร็จสิ้น โดยเสนอให้ อิลคายกุนโดกันเนี่ยขยาย ขยายสัญญาออกไปอีกสองปีนะครับ คือยื่นสัญญาสองปีให้ แล้วก็มิดฟิลด์ชาวเยอรมันรายนี้เนี่ยมีกำหนดจะ ขีดเส้นตายในสัปดาห์นี้เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา แล้วก็ ถ้าเป็นไปตามนี้ก็คือภายในสัปดาห์นี้ ก็จะได้รู้กัน ว่าอิลคายกุนโดกันจะเลือกทางไหนนะครับ ก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้งสองทางแหละ นะครับ ตอนแรกผมอาจจะให้กุนโดกันย้ายค่อนข้างสูงนะ แต่ตอนนี้ก็ คิดในอีกมุมหนึ่งคือผมก็ไม่ได้อยากเสียเขาอยู่แล้วอ่ะ ผมขอให้ตอนนี้เป็นกลับมาที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก่อนก็แล้วกัน สำหรับอิลคายกุนโดกันนะ เพราะว่าถ้าได้เขาอยู่กับทีมต่อไปนี่มันเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะ แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนที่ทุกคนคิดเหมือนกันนั่นแหละ ไปกันที่คนต่อมานะฮะ ขาออกบักเจ้าฮะ บักเจ้าเล่เข้ามา <laughs> เชอคันเซโลนะครับ ก็เป๊ปเนี่ยได้พูดถึงคันเซโลบอกว่าเรายังไม่ได้รับข้อเสนอราคาจากทางบาร์เซโลนานะสำหรับคันเซโล แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อเสนอจากพวกเขา ผมคิดว่าพวกเขา เนี่ยก็คือ ยังไม่แน่ไม่แน่ชัดเหมือนกันกับทางดีลของคันเซโล นะครับว่าจะ ยื่นข้อเสนอมาจริงๆหรือเปล่า ก็คือโดยรวมเป๊ปยืนยันว่ายังไม่ได้ข้อเสนอจากทางบาร์เซโลนานะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับคันเซโล แต่นอกเหนือจากบาร์เซโลนาแล้วก็ยังมีอาอาร์เซนอลอีกทีมหนึ่งเนาะที่สนใจคันเซโลเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกฮะ <laughs> ค่าตัวมันแพงนะครับ เพราะว่าสัญญาเหลือกับซิตี้เนี่ยโอ้โหยาวประมาณสี่ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องรออีกอะ คือดีลขาเข้าขาออกซิตี้ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนสักดีลนะครับ คือมันต้องตามข่าวเป็นวันๆเป็นวันวันๆไป เพราะฉะนั้นผมก็มีข่าวอะไรคืบหน้ามาก็จะมาอัปเดตในทุกๆวันนะครับ หวังว่าจะยังไม่เบื่อกันซะก่อน ไปกันที่พี่แบร์บ้าง พี่แบร์นะครับ พี่แบร์ล่าสุดเนี่ยเป็นการรายงานจาก Atlantic ยู เค โดยเดวิดออนสตีนนะครับว่า แบร์โดซินวาได้รับความสนใจจากทีมในซาอุนะครับ เพื่อที่จะแบบให้เข้าร่วมกับ ซาอุดิโปรลีกนะครับ แต่คาดว่านักเตะเนี่ยจะปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียเพื่อโกยเงินนะครับ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังพิจารณาตัวเลือกทั้งหมด โดยรวมนะครับที่กำลังแสดงความสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงบาร์เซโลนา นะครับแต่ดูภาษีในฝั่งปารีสกับบาร์ซ่าเนี่ยจะเหนือกว่าทางฝั่งซาอุนะครับ แล้วก็เหมือนจะปฏิเสธทางฝั่งซาอุ เพราะว่าเขาไม่น่าจะคิด ไปโกยเงินตอนนี้นะสำหรับเบร์นาโดซินวา เพิ่มเติมความสนใจจากเรื่องซาอุดิอาระเบียนะครับริยาดมาเรส อิลคายกุนโดกัน เบร์นาโดซินวา ชาวคันเซโลเนี่ย ล้วนมีทีมในซาอุที่หมายตาพวกเขาทั้งนั้นนะครับ ที่จะพรากพวกเขาเนี่ย ไปยังลีกซาอุ นะคือได้รับการจับตามองหมดเลย นะครับ ที่ชื่อที่ไล่อ่านไปเนี่ยสี่ชื่อ นะครับ เป็นการรายงานมาจาก ซี บี เอส Sport นะครับก็เรียกว่าดุจริงๆนะซาอุตอนนี้นะดุจริงๆ ดูดไปแบบทุกวันทุกวันนี่มีดูตลอด ครับ ปิดท้ายกันที่ขาออกคนสุดท้ายนะฮะ ยานคูโต้นะครับ เป็นดาวรุ่ง ก็ล่าสุดมีความสนใจจากโบโลญญานะครับ ในการที่จะมา ดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม โดยการพูดคุยการเจรจาน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่ยังมีสโมสรอื่นๆเหมือนกันนะครับ ที่จะ เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ในเรื่องของการดึงตัวยานคูโต้ไปร่วมทีมด้วย โดยตอนนี้เนี่ยทาง City Football Group กำลังมองหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับนักเตะอยู่นะเป็นการรายงานมาจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ นี่เป็นข่าวสารทั้งหมด นะครับ ทั้งเรื่องของแข่งทีมชาติเนาะ ผลงานในทีมชาติ ข่าวซื้อขายรวมไปถึงคำพูดจากท่านประธานคันดุลอมูลบารักษ์นะครับ ที่ ก็ หยิบยกจากเพจพิชุมาฝากกัน นี่เป็นข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Come on City!